โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะคะผมนะคะวันนี้เราอยู่ใน Minecraft Survival ใน part ที่ 4 กันแล้วนะคะผมอยู่ในเวอร์ชัน 1.17.10 นะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาทำฟาร์ม
แตงโม
นั่นแหละนะครับผมก็โอเคนะครับวันนี้เราก็ ต้องมาบอกก่อนนะคะว่า ผมได้ไปลง Nether นะครับผมอีกรอบหนึ่งนะคะได้ไปตกแต่ง Nether แล้วก็ตกแต่งทางเข้า Nether ตรงนี้ด้วยนะคะก็จะมีไฟนะครับผมคือทำให้มันเป็นแบบ Nether นะครับผมคือตกแต่งให้มันสวยๆเนาะก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าผมเข้าไปใน Nether แล้วผมก็ตกลาวาตายแล้วผมก็ pickaxe diamond แล้วก็ของที่เต็มตัวนี่ก็คือแบบไปหมดเลยนะครับผมก็โอเคครับวันนี้เราก็ <laughs> มาสร้างใหม่ก็ได้ผมมา craft ใหม่ก็ได้นะคะแต่ว่าคลิปนี้ต้องบอกท่านผู้ชมตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะคะว่า ผมพูดดังไม่ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ดึกแล้วนะผมดึกมากนะอุ้ย <laughs> ชื่อว่าเคนโต ตอนนี้ก็ดึกมากเลยนะผมแต่ว่าที่ผมอัดคลิปเพราะว่าอยากอ่านนะครับผมนอนไม่หลับโอเคนะคะก็ มาถึงผมครับ Diamond Pickaxe อีกสักอันหนึ่งนะครับผมก็ ช่วงนี้นะครับผมก็อาจจะเห็นว่าตัวนี้มัน วัวมันก็เริ่มเยอะแล้วนะคะก็อาจจะแหลกนิดนึงนะคะเพราะว่าผมต้องช่วงนี้ผมต้องปั๊มหนังวัวนะคะปั๊มหนังวัวไปทำเป็นที่ล้อมโต๊ะ enchant นะคะก็จะเป็นพวกบล็อกหนังสืออะไรพวกนี้โอเคนะคะผมก็ก่อนอื่นเลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาทำเป็นรั้วกันก่อนนะคะเพราะว่าผมจะทำฟาร์มข้าวก่อนนะคะผมก็โอเคผมก็ได้เคลียร์พื้นที่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็เมื่อกี้ก่อนที่จะมาอัดก็ไปนั่งเคลียร์อยู่แป๊บหนึ่งนะคะผมก็ตอนนี้หญ้าขึ้นหมดแล้วเนาะนี่นะครับก็จะมีบางส่วนที่หญ้ามันยังไม่ขึ้นนะครับก็ โอเคผมจะทำเป็นฟาร์มข้าวแล้วกันนะครับผมแต่ขอไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่า ในอนาคตนะคะผมคิดว่าเราน่าจะได้ทำเป็นพวก ฟาร์มข้าวอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่า <laughs> มันติดกับบล็อกมันดูแปลกๆป่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมลืมนับเลยอะทุกคน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผมก็เอาประมาณ10บล็อกนะครับผมโอเคคือถ้าเกิดเสียงผมมันแปลกๆก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะเพราะว่า ตอนนี้นะผมก็เหมือนมีน้ำมูกอะไรพวกนี้นะครับโอเคนะฮะ ขนาดประมาณนี้ละกันแล้วก็โอ้หินเราไม่มีแล้วใช่ไหม แปลว่าเราต้องลงไปขุดข้างล่างนะครับ โอเครู้สึกว่าหินในกล่องเราจะไม่มีแล้วเนาะโอเคไม่มีจริงๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะทำฟาร์มอย่างอื่นด้วยนะคะอ๋อใช่ทุกคนแล้วก็ dripstone นะคะผมก็ได้ไป แลกกับพ่อค้าเร่ร่อนนะครับผมก็คือเอา emerald ไปแลกนะครับผมคือถ้าเกิดผมพูดนะครับผมเยอะนี่ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมนะเพราะว่า <laughs> มันติดปากมาคือเอาตรงๆนะทุกคนตอนเนี้ยตอนที่ผม อัดคลิป อยู่นะคะผมก็ยังไม่ค่อยพอใจกับคำพูดผมเท่าไหร่นะคะคือคำพูดผมมันดูแปลกๆว่าโอ๊ยเราเอา diamond pickaxe คุณจะได้คำพูดผมมันแบบ มันติดปากนะผมคือแบบพูดแล้วก็แบบพูดนะครับผมนะครับผมนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเป็นมาตั้งแต่เปิดช่องแล้วนะ ใครกลับไปดูคลิปเก่าๆผมนี่ก็น่าจะเห็นนะเพราะว่า คลิปเก่าๆผมนี่แบบส่วนใหญ่มันก็จะมีคำพูดแบบว่าคำว่า ก็อะไรอย่างเงี้ยผมคือแบบยาวๆแบบ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็แบบ ก็ <laughs> พูดแล้วก็อายคือมันจะเป็นอะไรประมาณนี้เลยนะผมคือมันติดปากผมมาตั้งแต่ผมเปิดช่องแล้วนะครับ โอเคถามว่าช่องนี้นะผมเป็นช่องแรกที่ผมเปิดใน YouTube หรือเปล่านะผมไม่ใช่นะผมเคยทำ YouTube เมื่อ2ปีที่แล้วนะครับผมก็ คือตอนนี้ก็ยังมีช่องที่ผมเปิดอยู่นะ ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับผมก็ เป็นช่องเก่านะฮะมีอยู่คลิปเดียวนั่นแหละนะครับผม <laughs> โอเคก็เป็นคลิป Minecraft แต่ว่าในคลิปนั้นผมก็ไม่ได้พูดอะไรตอนนั้นผมอยู่ป.5 ไม่ใช่ดิประมาณป.6 นะฮะประมาณนั่นแหละอ๋อใช่ทุกคน แตงโมมันได้ร่วงตอนที่ผมตกลาวาไปแล้วโอ้ my god ซวยแล้ว รู้สึกว่าเราเดี๋ยวเราไปหาแตงโมในป่าตรงนู้นก็ได้นะคะคือแตงโมมันหาได้ตลอดนะคะเพราะว่าบ้านเราก็อยู่ใกล้กับไบโอมป่าไผ่นะคะไบโอมป่าไผ่มันจะมีพวกแตงโมอะไรอย่างงี้นะคะเดี๋ยวผมพาไปทัวร์นรกดีกว่านะคะคือชุดเกราะเราเหลือนิดเดียวนะคะแต่อยากจะพาไปรีวิวทางเดินจริงๆนะคะคือทางเดินถามว่าทำเสร็จยังคะยังทำไม่เสร็จเลยนะคะคือทำเสร็จไปประมาณ 30% นะคะผมก็ทำแค่ตรงนี้นะครับก็ตกแต่งด้วย cobblestone กับ glowstone นะคะคือ glowstone ทำให้แบบมีไฟตรงทางเดินอะไรอย่างเงี้ยนะคะผมคือมันก็จะสวยดีเนาะได้เสียปากกาโฮอีกแล้วคือทางตรงนี้ผมยังไม่ได้ซ่อมแล้วก็ตรงนู้นโอ้ piglin อีกแล้วนะคะครั้งนี้เราจะไม่ไปสู้กับมันนะคะเพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ก็แบบตายไป 3-4 รอบ <laughs> โอเคเรารีบกลับกันดีกว่าค่ะทุกคนก็พามาดูเฉยๆนะคะผมเพราะว่า ตอนแรกผมก็กะว่าจะไม่พามาดูนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ craft ชุดเกราะนะคะแต่คิดไปคิดมาก็พาท่านผู้ชมมาดูซะหน่อยละกันนะผมอู้ skeleton มาผมเข้าไปนอนก่อนดีกว่า <laughs> นะฮะโอ้ใช่ทุกคนแล้วก็ผมก็ได้ทำการเอา sugar cane นะคะมาปลูกนะคะผมก็ อันนี้นะคะผมที่ผมปลูกอยู่ข้างบ้านตัวนี้นะคะคือ ไม่ใช่ฟาร์มหลักของเรานะคะผมก็อันนี้คือปลูกไว้ตกแต่งเฉยๆนะแต่ว่า ผมได้ปลูก sugar cane นะคะผมปลูกไว้อยู่ตรงนู้นนะคะผมตรงแม่น้ำตรงนู้นเลยนะคะคือขี้เกียจมานั่งทำ แบบว่าเอาน้ำมาวางอย่างนี้นะผมแต่ผมก็น่าจะทำแหละนะคะผมแต่ว่าอันนี้คือทำชั่วคราวไปก่อนนะแค่วางไว้ชั่วคราวก่อนนะถ้าเกิดได้เยอะกว่านี้เดี๋ยวผมค่อยทำนะคะผม โอเค ชึบโอเคมี แตงโมไหม <laughs> แตงโมผมไม่น่าพลาดตกลาวาเลยคือ ตอนนั้นผมสู้กับ piglin แล้วสิ่งนี้มันก็ผลักผมตกลาวา ผมตกลาวาผมก็พยายามต่อบล็อกขึ้นมานะคือแบบพยายามจะขึ้นมาให้ได้แต่ทุกคนสุดท้ายมันก็ตายอยู่ดีนะครับคือผมพยายามขุดบล็อกแถวนั้นที่จะขึ้นมานะแต่ว่ามันแบบ นั่นไงแตงโมแต่ว่าข้างล่างบล็อกมันแบบข้างล่างบล็อกมันก็เป็นลาวาผมขึ้นมาไม่ได้จริงๆนะคะผมก็ตายอย่างอนาถผมก็เลย <laughs> พอตื่นขึ้นมาไม่ใช่ตื่นขึ้นมาพอผม respawn ขึ้นมานะผมก็ได้กลับไปดูศพของตัวเองนะฮะก็พบว่า ไม่มีเศษซากอะไรเหลืออยู่เลยนะคือเศษซากทุกชิ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างได้จมไปกับลาวาแล้วนะครับก็ รวมถึงไอ้พวก Ender Pearl ที่ผมไปฟาร์มมาด้วยนะแล้วที่ผมไป Nether นะคะตอนที่ผมจะมาอัดเพราะว่าผมจะไปฟาร์ม Ender Pearl นะครับผมแต่สุดท้ายก็ตกลาวาตายนะครับ <laughs> แต่ในซีซั่นที่แล้วไม่ใช่ซีซั่น ใน part ที่แล้วนะครับผมเราก็ปา Ender Pearl ข้ามฟากแต่ว่า Ender Pearl ของเรานะคะมันไม่ได้ตกลาวา เราไม่ได้ตกลาวาแต่ว่าเราข้ามฟากมาแล้วแล้วเราโดน Enderman ตีตาย <laughs> อนาถจริงๆชีวิต oh my god โอเคขอกินไอ้นี่ก่อนมันก่อนนะครับ ชึบ โอเค แล้วก็ตรงนี้จะทำเป็นฟาร์มมันนะผมดูแล้วมันเหมือนซีซั่นที่แล้วยังไงปะ <laughs> เหมือนซีซั่นแรกนะผมซีซั่นแรกที่ผม ได้ทำเอาไว้นะผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคแล้วก็ต่อมปึ๊บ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  โอเคตรงนี้เลยปึ๊บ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  ชึบชึบนี่นะฮะชึบ เหมือนซีซั่นแรกเลยอะทุกคนเหมือนมากนะครับ ชึบโอเคนะผมหลังจากนั้นก็ นำท็อตมาปักไว้ตรงนี้นะครับผมเพื่อความสวยงามนะฮะเพื่อความสว่างด้วยแหละทุกคนไม่งั้นเดี๋ยว monster มันเกิดในฟาร์มเรานี่จะยุ่งเลยนะทุกคนแบบอยู่ดีมี creeper มาเกิดในฟาร์มแล้วก็มาระเบิดฟาร์มแล้วนี่คือแบบจบเลยนะครับผมต้องมานั่งซ่อมกันอีกนะฮะ โอเคชึบชึบโอ้ Ender ไม่ใช่ Ender Pearl ดิผม <laughs> ตอนนี้ผมสับสนกับ Ender Pearl มากคือชีวิตวุ่นวายกับ Ender Pearl เพราะว่า ผม คือมันวุ่นวายกับ Ender Pearl ตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วนะฮะชีวิตแบบวุ่นวาย Ender Pearl โอเคแล้วก็ ทำเป็น torch นะครับผมโอเคผมต้อง craft stick มาอีกใช่ไหม โอเคถ้า คือตรงเนี้ยทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปเก่าผมก็ อยากให้ทุกคนไปดูคลิปเก่าแล้วลองย้อนกลับมาดูคลิปปัจจุบันของผมนะอยากรู้ว่าท่านผู้ชมจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะผมรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงนะฮะรู้สึกว่า ผมพูดคล่องขึ้นนะผมแล้วก็ตัดต่อดีขึ้นคือผมนั่งกลับไปดูผมกลับไปนั่งดูคลิปเก่าๆของผมนี่ผมยังอายตัวเองเลยนะคือแบบ <laughs> ทำไปได้พูดไปได้ทุกคนผมพูดอะไรไม่รู้แบบก็ <laughs> คือผมพูดอย่างนี้จริงๆ เรากลับไปดู <laughs> คือแบบอายมากแล้วผมคือ แต่ว่ามันคำว่านะครับผมนี่คือมันก็ติดปากมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมเปิดช่องแล้วแหละนะฮะ โอเคแล้วก็ ผมต้องมาเอาเมล็ดซีดใช่ไหม เมล็ดซีดแล้วก็ นั้นก็จัดการพังฟาร์มตัวนี้ทิ้งไปซะนะฮะ พังฟาร์มนี้ทิ้งแล้วไถออกนะฮะจะ ข้าวจะสุกไม่สุกยังไงก็ไถออกเลยนะฮะโอเคแล้วนั้นก็ทำการกระโดด นะคะผม อ่ะ โอเคนะคะผมก็ตอนนี้เราก็ได้พังฟาร์มข้าวตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะแล้วก็อุดลงไปนะคะผม โอเคนะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็ ต้องเตรียมถังน้ำนะคะก็ คือตอนนี้ผมได้ไปขุดเหล็กมาก็ได้มา37ก้อนนะคะคือมันไม่ได้ หายากแค่เพชรนะ 1.17 มันหาแร่มันหายากมากนะคะคือ ผมก็รู้สึกได้นะว่ามันหายากกว่าซีซั่นที่แล้วนะคะผมก็ เป็นอะไรที่ไม่ชอบเลยทุกคนเพชรหายากแล้วก็แร่อื่นๆก็หายากแต่ว่า มันก็มีแร่ใหม่ๆเข้ามาก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่า dripstone อันนี้นะคะก็ต้องเดี๋ยวผมขอไปเรียนรู้ก่อนนะคะว่ามันต้องปั๊มยังไงนะคะก็ ใน part นี้น่าจะยังไม่ได้ทำเนาะ โอเคคือถ้าเกิดว่าคลิปผมมันไม่ดียังไงหรือว่าคำพูดมันไม่ดีอะไรยังไงก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะคะผมก็ ถ้าเกิดใครไม่พอใจอะไรก็อย่าว่ากันเลยนะคะผมก็จะพยายามทำคลิปผมให้ดีที่สุดนะฮะโอเคแล้วก็เอามาทำเป็นเขาเรียกพลั่วหรือจอบนะทุกคนเขาน่าจะเรียกจอบใช่ไหมจอบ น่าจะจอบนะทุกคนพลั่วมันต้องอันนี้นะฮะ โอเค ผมเป็นคนที่สับสนพลั่วกระจอบมากนะครับ <laughs> คือไม่รู้ทำไมมันสับสนมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะโอเคแล้วก็ หาจุดกึ่งกลางนะครับผม โอเคเดี๋ยว หาจุดกึ่งกลาง เราทำสี่มุมเลยดีไหม แต่ว่ามันจะเปลืองพื้นที่ปะ ช่างมันเถอะนะครับผมช่างมันเถอะ แต่ว่า ผมทำเป็นน้ำ infinity ก่อนทำน้ำ infinity ชึบนี่นะผมชึบชึบโอเค แล้วก็เอาถังน้ำมาแบบนี้นะครับผมชึบ ชึบโอเคตอนนี้เราได้น้ำ infinity มาแล้วนะครับผมก็ จัดจานวางเลยนะครับชึบ ชึบโอเคแล้วก็มุมสุดท้ายนะครับมุมนี้ตรงปะเนี่ยเดี๋ยวนะ ตรงปะเนี่ยโอ้ไม่ตรงโอ้ my god ไม่ตรงโอเคเราก็ขยับมาก็ได้ชึบนี้แล้วก็เอาดินมาโปะไว้ที่เดิมนะครับชึบโอเคจากนั้นก็ตรงนี้ก็ ตักน้ำชึบชึบแล้วก็เอาไปใส่ใน ฟาร์มนี้นะคะผมก็ฟาร์มมันเหมือนในซีซั่นแรกมากทุกคนเหมือนมากนะฮะแต่ว่าแค่ใหญ่กว่าเนาะคือซีซั่นแรก ผมทำฟาร์ม แบบนี้เลยทุกคนมันแบบนี้เลยจริงๆดูไปดูมาเหมือนมากใช่ทุกคนผมทำฟาร์มแบบนี้แหละนะในซีซั่นแรกแต่ว่า เป็นฟาร์มที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะคะแต่อันนี้ก็ มันก็ดูใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนาะ ชึบโอเคนะผมคือ วันนี้จริงๆแล้วผมจะทำคลิปทดลองทอดไข่ด้วยแสงแดดนะคะแต่ คิดไปคิดมาผมไม่ทำวันนี้ดีกว่านะค่อยวันอื่นเพราะว่าวันนี้ที่บ้านไม่มีแดดเลยนะคะคือฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับ แล้วก็ ปิดชึบโอเค จากนั้นก็ ทำ เขาเรียกว่าไงไถดินปะ <laughs> ผมไม่รู้กันทุกคนเขาเรียกน่าจะไถดินนะ ชึบโอเคโอ้พังพอดีเลยอะ <laughs> โอเค โอ้ my god เราได้เมล็ดซีดมาเยอะมากเลยนะครับผม โอเคชึบชึบชึบโอเคแต่ว่า ตรงนี้นะครับก็เราจะต้องเอาสแลบมาปิดด้วยนะคะเพื่อ เวลาเราเดินนะคะมันจะได้เดินสะดวกเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเราเดินเดี๋ยวมันจะตกอีกนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเอาสแลบมาปิดนะคะมันก็จะได้แบบ มันจะได้วางท็อตได้ด้วยนะคะคือมันก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ให้แสงสว่างกับฟาร์มเรานะครับเพื่อ monster จะได้ไม่เกิดเนาะโอเค ชึบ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 โอเค ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมฟาร์มข้าวนะครับเสร็จไปกับฟาร์มแรกครับทุกคน ฟาร์มที่2วันนี้จะได้ทำฟาร์มแตงโมไหมเนี่ย <laughs> โอเคฟาร์มที่2ครับทุกคนไม่แน่ใจว่าฟาร์มที่2จะพอหรือเปล่านะแต่ว่า เอาเหอะทุกคนเดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้มันพังพอดีใช่ไหมโอเคงั้นเราก็ไป craft ใหม่ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ถ้าเกิดผมทำฟาร์มที่2ไอ้พลั่วนี้มันจะพังพอดีป่ะจอบนะไม่ใช่พลั่วดิ คือเดี๋ยวนี้ผมก็ยังไม่ค่อยพอใจกับคำพูดตอนที่ผมอัดเนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยพอใจกับคำพูดตัวเองเท่าไหร่คือแบบ มันพูดติดติดขัดๆเลยทุกคนใช่แต่ว่า ผมพยายามปรับปรุงนะ <laughs> ผมก็พยายามปรับปรุงคำพูดตัวเองนะคือมันจะแบบเนี่ยทุกคนมันจะพูดซ้ำๆอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ถ้าเกิดใครฟังแล้วน่าเบื่อก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะฮะผมพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดจริงๆนะคะผมก็ โอเคผมจะตั้งใจทำคลิปให้ดีที่สุดนะคะคือที่ทำไปเพราะใจรักจริงๆนะคะคือถ้าเกิดผมทำ YouTube จะได้ตังค์ไม่ได้ตังค์ผมก็อ่ะพังเลยเหรอ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยไอ้ฟาร์มนี่ผมทำมาอันสุดท้ายแล้วมันถึงจะพังแล้วอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ โอเคแต่ว่า YouTube นะคะคือช่องเนี้ย คือถ้าเกิดผมทำไปได้ตังค์ไม่ได้ตังค์หรือว่าได้มากได้น้อยยังไงก็ผมไม่สนนะคะคือผมทำไปเพราะใจรักจริงๆนะคะผม ถ้าเกิดว่าผมทำคลิปไม่ถูกใจท่านผู้ชมหรือว่าทำให้ท่านผู้ชมไม่พอใจก็ผมก็กราบขอโทษท่านผู้ชมจริงๆด้วยนะคะผมโอเค แล้วผมจะพูดซ้ำทำไมวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะลงไปขุดหินข้างล่างสักนิดนึงนะฮะอ๋อใช่ทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะผมได้ทำการขุดอีกชั้นหนึ่งมานะคะขุดอีกชั้นหนึ่ง เพื่อที่จะหาพวกแร่เหล็กอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าข้างล่างมันจะมีแต่พวกแบบ พวกเขาเรียกว่าเป็น redstone lapis อะไรอย่างนี้นะคะผมก็อันนี้ผมได้ขุดเป็นอีกชั้นหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เป็นทำเป็นห้องโถงนะครับ โอเคขึ้นมาชืบโอเคเวลาขึ้นมาตรงนี้ทีไรผมกลัว creeper มากเลยทุกคนแบบขึ้นมาแล้วก็แบบจ้าเอ๋ เสียว creeper มากโอเคเราต้องรีบเข้าบ้านแล้วนะคะรู้สึกว่าแบบตอนคืนเรามันสวยมากเลยทุกคนแบบ ตอนคืนแบบท็อตเราปักท็อตอะไรเงี้ยนะมันคือแบบมันสวยมากนะฮะ โอเคแล้วก็ craft เป็นจอบนะคะผมจอบโอเคอันนี้นะฮะโอเคชึบแล้วก็นอนนะคะคือเราทำเตียงแบบนี้ก็ดีนะเพราะว่าตอนแรกผมจะเอาเตียงไว้ชั้นบนนะคะแต่คิดไปคิดมาเอาไว้ข้างล่างมันก็สะดวกดีเพราะว่าไม่งั้นมันก็ต้อง ไต่บันไดขึ้นไปข้างบนนะคือแบบผมขี้เกียจจริงๆเราพกเตียงไว้กับตัวก็ได้นะแล้วก็เวลาเราจะนอนที่ไหนเราก็แบบกระโดดชึบแล้วก็นอนเลยนะคะคืออันนั้นมันก็จะสะดวกสบายกับชีวิตนะคะแต่ว่าเอาไว้ในบ้านเนี่ยดีแล้วนะคะผมจะได้เป็นจุด checkpoint ให้เราด้วยนะคะผมโอเคแล้วก็เอามันออกมานะครับผมว่ามันก็ไม่น่าจะพอนะคะผมชึบโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้โห มีชุดเกราะเยอะกว่าเราอีกบ้าเอ้ย <laughs> นี่แกกล้ามีชุดเกราะเยอะกว่าฉันเหรอฮะไอเด็กผี นี่เนี่ย นี่ไอ้นี่โอ้เสียงดังไม่ได้เดี๋ยวโอ้ drop ด้วย thank you โอ้แต่มันจะพังแล้วทุกคน โอเคผมเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวทุกคนในบ้านตื่นกันหมด <laughs> โอเคชึบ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 โอเค แล้วก็เอามันมาวางนะครับ เรามีแค่45อันผมว่าไม่น่าพอเนี่ยทุกคน เนี่ยตอนนี้เหลือแค่30อันละนะครับ โอเคแล้วก็ค่อยๆขยายไปเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำตอนนี้เลยนะคะก็คือว่าเราต้องรีบไปทำฟาร์มแตงโมแล้วนะคะเพราะว่า เป้าหมายของเราในวันนี้นะคะก็คือฟาร์มแตงโมใช่ไหมทุกคนเราจะปลูกไว้ข้างบ้านนะฮะโอเคเพราะฉะนั้นมาทุกคนเริ่มกันดีกว่านะคะผม เริ่มแรกเราก็จะทำการ วางน้ำไปแบบนี้นะคะผมก็โอเคเราก็จะชึบชึบ โอเคแล้วก็ทำการวางน้ำไปนะคะผม โอเคแล้วก็ ขอไปตักน้ำก่อนเนาะคือแบบอยากให้มันมีแหล่งน้ำอยู่ใกล้ๆบ้านมากเลย คือผมต้องเดินมาตักนี่คือขี้เกียจนะเพราะฉะนั้นเรากลับไปทำน้ำ infinity แบบนะฮะ น้ำ infinity คือเป็นน้ำที่สะดวกสบายที่สุดในชีวิตแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะขุดไว้ตรงนี้นะฮะชึบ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  ชึบโอเคแล้วก็ตักมาชึบ ชึบโอเคแล้วก็วางไว้แบบนี้ ขนาดซอมบี้เด็กยังมีชุดเกราะเยอะกว่าเราเลยอะคิดดู <laughs> แต่ตอนแรกคือชุดเกราะครบเซตคือแบบ ทุกอย่างแบบมีพร้อมหมดแล้วก็ไปลง Nether แล้วก็ตาย oh my god ชึบชึบโอเคนั้นก็นำแตงโมมาปลูกนะคะแตงโมแตงโมนะคะผมจะเน้นคำนี้ทำไมวะเนี่ย ชึบชึบชึบโอเคนะครับอู้ขาดไปอันเดียวโถเอ้ยโอเคไม่เป็นไรก็ตรงนี้ก็ทำการ อุดน้ำ infinity ไปนะคะชึบชึบแล้วก็เราไม่ต้องอุดก็ได้ปะ เราเอาเป็นแหล่งน้ำของเราก็ได้นะคะ เราควรทำอีกสักฟาร์มหนึ่งไหม เราทำอีกสักฟาร์มหนึ่งก็ได้นะคะ คือตอนนี้คือเมล็ดเรายังไม่พอใช่ไหม แต่ว่า ก็เผื่อในอนาคตนะคะ ผมขี้เกียจมานั่งขุดอีกนะคะ ก็ทำไว้เลยดีกว่านะคะผม โอเค จากนั้นก็ ตักนะตัวนี้มานะฮะ ชึบ ชึบ โอเค ปึ๊บ อ้าว เดี๋ยวนะ สวยละ <laughs> อ้าว สวยแล้ว ผมต้องไปตักตัวนี้มาอีกใช่ไหมเนี่ย ชึบ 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 โอเคนะคะผมก็ ตัวนี้เราก็ทำการขุด แบบนี้ไปใช่ไหม โอเค ผมว่ามันเปลืองน้ำไปปะวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราจะทำแบบนี้เหรอ เดี๋ยวนะ เราเอาน้ำมาวางตรงกลางแล้วก็เอาสองข้างเป็น โอ้ my god เราคิดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห แบบ <laughs> โอ้ย ใช้อะไรคิดวะเนี่ย เนี่ย ทุกคนเรา โอ้ เดี๋ยวซวยละ เดี๋ยวน้ำไม่พอ ชึบ รีบเอาน้ำมาเติม <laughs> เติมเร็ว เติมเร็ว ชึบ ชึบ โอเค แล้วก็เติม เติม เติม นี่ นี่ โอเค แล้วก็ให้มันเติม แล้วก็ให้มันโตเป็นสองข้าง แค่นี้เอง เราจะเอาน้ำมาวางทั้งสองข้างทำไมเนี่ย ตลกละ โอเค แล้วผมก็รอไอ้ฝั่งนี้มันโตแล้วก็ค่อยๆขยายพันธุ์ไปแล้วกันนะฮะ ส่วนทางเดิน ผมทำทางเดินใน part นี้เลยนะไหม แต่ว่าขี้เกียจนะคะ คือเราแบ่งเป็น part หน้าก็ได้นะคะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ คือตัดออกมามันอาจจะไม่ มันอาจจะไม่กี่นาทีนะคะ แต่ว่าตอนที่ผมอัดนี่ก็นานพอสมควรเลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วด้วยนะผม โอ้โห แกะอัดกันเป็นฝูงเลย โอเค ก็ sugar cane แล้วก็เอาไปปลูกไว้ตรงนู้นก็ได้นะ ผมก็ โอเคผมก็ สำหรับวันนี้นะ ผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ ผมก็ไม่น่าจะได้ทำอะไรต่อแล้วเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดทำต่อนี้ก็น่าจะแบตผมน่าจะหมดแล้วนะคะ คือ ตอนนี้คือแบตผมเหลือประมาณ 20% นะคะ ผมก็ โอเค มาทุกคนเราปิดคลิปเลยดีกว่านะคะ ผมก็ โอเค ถ้าเกิดคลิปนี้มันผิดพลาดประการใดนะ ผมก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะคะ คือผมตั้งใจทำคลิปให้ดีที่สุดแล้วนะคะ ผมก็ต่อไป ผมก็จะพยายามพัฒนาต่อไปนะ ผมก็ ทำไปเพราะใจรักจริงๆนะคะ ผมก็ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงก็ ขอโทษท่านผู้ชมจริงๆนะ ผมก็โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วผมพูดซ้ำทำไมเนี่ย เนี่ยผมเป็นคนอย่างเงี้ยเนี่ย พูดซ้ำ <laughs> โอเค บ๊ายบาย ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะคะผม บ๊ายบาย